มา เราจะไปที่ฮานอยวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันแป๊บเดียวนะคะขอแค่แป๊บเดียวนะเพราะว่า เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งไลฟ์คุยกันเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวจะอาจจะมีเมาส์มอย108นิดนึงนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แนวทางขอเวลาแป๊บนึงนะกำลังทำแนวทางฮานอย ขออนุญาต ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เปิดแฟลชให้หน่อยได้ไหม มันเป็นเงา หรือว่าต้องทำแบบนี้มันก็เป็นเงาอยู่ดีเนาะ
ก็เป็นเมืองไฟนี้มันแรง
ไฟนี้มันแรงกว่าอ่ะ เปิดอันนี้สู้ได้ไหม เนี่ยมันไม่ตกแล้วนะ ยังไม่ตก สวัสดี 16,800 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้ ดีเลย อ่ะ โอเคสวัสดี 16,000 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะ หนึ่งจะขอผลโหวตว่ารัฐบาลไทยงวดนี้อยากได้เลยไหม หรือว่า จะรอก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วแนวทางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแนวทางพร้อมกับการแจกมากๆ แต่หนึ่งก็จะบอกว่า ตามหน้าที่ของหนึ่งก็คือหนึ่งอยากลงเลยนะคะเพราะไม่อยากมาเจอข้อพิพาทว่าเลข ไปเหมือนเจ้านั้นเจ้านี้อะไรอย่างเงี้ย ขอสมุดกับปากกาให้หน่อย เพราะหนึ่งจะพูดเลยนะคะแม่ๆว่าหนูขอพูดเลยหนูเนี่ยไม่ได้แม่นค่ะ หนูเนี่ยไม่ได้แม่นเลย แต่ที่แม่นเนี่ยคือปู่ค่ะ บารมีครั้งนี้อ่ะยกให้ปู่เต็มๆค่ะ หนูขอพูดเลยยกให้ปู่ยกให้ปีเสียยกให้อาจารย์ของหนู แต่หนูอ่ะ ไม่ได้แม่น ขอใช้คำนี้นะ เพราะ หนูก็พูดคำเดิมเลยว่าหนูไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรไม่รู้จริงๆแม่หนูไม่รู้จริงๆว่าเลขมันจะออกอะไรเข้ามาแล้ว8 งวดหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้จริงๆหนูให้แต่แนวทาง หนูให้แค่แนวทางค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านแค่นี้เองมันมีขอยืมโทรศัพท์ป๊าหน่อย สวัสดีนะคะ 17,700 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ สวัสดี 17,700 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวถึงจะให้แนวทาง เดี๋ยวถึงจะให้แนวทางรอสักครู่เดียวสักครู่เดียวแป๊บเดียวจึ๊กเดียวเลย ขอบคุณครับ หนูไม่ได้ซื้อเลขธูปแม่ที่แม่น้ำหนึ่งจุดแต่หนูซื้อเลขฝันที่ฝันเห็นแม่หนึ่งกับอาจารย์บอลได้กอดได้คุยแล้วแม่จุดธูปหลายอันมาก แต่หนูมองเห็นแค่418ถูกลอตเตอรี่1ใบ20 บาทคือใจมากอ๋อ นึกว่านี่โอเคอะ 18,500 คนดูวันนี้เราจะไปที่แนวทางของฮานอยนะคะวันนี้ไม่มีลาวพัฒนานะคะมีฮานอยนะคะ มีฮานอยนะหนูขอพูดก่อนนะไม่ต้องนับถือศรัทธาหนูไม่ต้องนะคือหลายคนนะหนูจะบอกว่าเกินไปนะคะเกินไป ในความหมายของหนูไม่ได้หมายความว่าหนูด่านะแต่หนูจะบอกว่าเมตตาหนูเกินไป มีหลายคนเอารูปหนูอะค่ะไปอัดกรอบ หนูก็เลยไปขอเขาว่าให้เอาออก หนูจะบอกว่าหนูนี่เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งหนูอายุ28 ปีหนูเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งหนูไม่ใช่อาจารย์หนูไม่ใช่คนที่ถือศีลหนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้ถือศีลเลยค่ะ เนื้อสัตว์หนูก็กินค่ะเหล้าหนูก็กินค่ะเบียร์หนูก็กินค่ะหนูยังเล่นไพ่เล่นการพนันอะไรหลายอย่างมากมายเพราะฉะนั้นอย่าศรัทธาในตัวหนูนะคะหนูได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลย ที่หนูกราบไหว้บูชา หนูไม่รู้จริงๆว่าเลขจอกอะไรและหนูมั่นใจว่าที่เจ้ามือหลายๆบ้านเจ็บตัวเพราะเขาก็คิดว่ามันคงไม่มาแล้วมัน7 งวดแล้วงวดที่8ก็คงไม่มาแล้วจะเกินไป แต่สรุปว่า รวย รวยค่ะรวย ก็ ล้มไป พอสมควร นะคะหลายเจ้า คือถูกมากถูกน้อยก็ขอให้ได้ถูกจ่ายอั้นจ่ายครึ่งก็ขอให้ได้นะคะ งวดหน้า หนึ่งก็ทำหน้าที่ของหนึ่งเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยววันนี้ช่วงประมาณเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งไลฟ์สดเสร็จหนึ่งก็จะกลับบ้านที่ด่านขุนทดนะคะ เพราะว่าจะต้องไปแพ็คของนะคะแพ็คกล่องส่งไปตามที่หนึ่งบนไว้ในไลฟ์สดที่แม่ๆหลายคนได้ฟังก็คือหนึ่งบนไว้ในไลฟ์สดว่า หากเลขปู่เข้าหรือเลขที่หนึ่งให้เนี่ยเข้ารัฐบาลไทยหนึ่งจะเอาเงิน1 ล้านบาทไปซื้อของแล้วก็แพ็คส่งไปช่วยคนที่ ประสบปัญหา ไม่สามารถตกงานหรือว่าโดนกักตัวไม่เดินทางไปไหนไม่ได้ไม่มีข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะจำนวน งบ1 ล้านบาทนะคะซื้อไปเมื่อวานนี้ 191,000 นะคะ 191,000 กับไม่รู้กี่ร้อยนะคะก็เลย งวดก็เลยเหลืออีก800,000 กว่าบาทนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อทยอยซื้อแต่ที่หนึ่งใส่ไปในลังเนี่ยหนึ่งขอแจ้งก่อนนะสำหรับคนที่อยากได้เราแจ้งที่อยู่มาแจ้งชื่อที่อยู่ในใต้โพสต์ที่หนึ่งบอกนะคะที่หนึ่งโพสต์ให้หน้าเพจนะคะไม่ใช่ไลน์นี้นะ ก็คือ ในกล่องนั้นนะคะก็จะมีมาม่าเนี่ย20 ห่อนะคะปลากระป๋อง1แพ็คนม1แพ็คนะคะมีน้ำพริกมี น้ำปลา มีขนม มูลค่าของในกล่องไม่ต่ำกว่า500นะคะ ใช้คำว่า500สิ ไม่ต่ำกว่า700 บาทประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้แจกมาม่า3ห่อปลากระป๋อง1กระป๋องอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือหนึ่งส่งเยอะนะคะก็เลยจะบอกว่ามันใช้ทุนเยอะมากพอสมควรนะคะก็คือ1 ล้านบาทนี่แหละที่หนึ่งตั้งงบเอาไว้นะคะก็คือ1 ล้านบาทเลยนะคะเป็นการทำแบบบุญนี้บารมีปู่ครั้งที่1นะคะเป็นบุญนี้บารมีปู่ครั้งที่1นะก็จะทำไปเรื่อยๆครั้งที่2ที่3ที่4ที่5ไปเรื่อยๆนะคะได้โชคมาก็จะทำนะคะคือหนึ่งขอบอกก่อนเลยว่าหนึ่งเนี่ยไม่ได้ซื้อหวยเพราะซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะคะอาจารย์ไม่ให้ซื้อนะคะอาจารย์ไม่ให้ซื้อหวย นะคะก็เลย ให้แนวทางอย่างเดียวลูกค้าถูกหวยมีโชคกันมาก็โอเคแล้วนะคะอ่ะสวัสดี 20,000 คนดูนะคะ 21,900 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกด